คอก็ไม่แดงไข้ก็ไม่มีเดี๋ยวหมอขอฟังเสียงหัวใจหน่อยนะคะจริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับหมอแต่แค่คิดถึงอย่าทำอย่างนี้นะคะมันไม่ดีเอานะหมอไอ้บ้าออ,ออกไปเลยนะชอบคอยรงแรงอย่างนี้ใช่ไหมได้

ีย๋ยวเก่งนะครับไม่มไหมอถอยมาก่อนระวังโดนลูกหลงมึงเป็นใครวะ คุณบัลล่าเสือสนสั่งแกไว้ว่ายังไงตอบฉันมาห้ามมายุ่งกับหมอบัวครับขอโทษด้วยนะคะหมอพอดีคนของเราทำผิดกฎแต่ก็ไม่ถึงขนาดต้องฆ่าแกงกันนี่คะโลกสวยนะคะหมอลืมไปหรือเปล่า ว่าอยู่ที่ไหนทุกคนคะไม่มีอะไรแล้วค่ะพี่โก้รบกวันหน่อยนะจ๊ะแล้ว,ลวพวกคุณ ผมยอดครับยอดนะพยาฉันชื่อบัวค่ะหมอบัวงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ พวกเขาเพิ่งมาค่ะหมอคนที่คุยกับหมอเมื่อกี้ชื่อยอดส่วนอีคนชื่อดอนเอาคนที่ชื่อเดียวค่ะหมอเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะฉันไม่เป็นไรค่ะ